เรียนคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวศิวพร ดวงเฉลิม วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านพระลานชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางสาวศิวพร ดวงเฉลิม เกิดเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2530 ปัจจุบันอายุ 37 ปี ภูมิลำเนา บ้านภูมะหรี่ ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลพิบูลมังสาหารวิภาควิทยากร ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนพิบูลมังสาหาร ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี ศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ปริญญาเอก ศึกษาศาสตรดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น ประวัติการรับราชการ เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 บรรจุรับราชการครู ณ โรงเรียนวัดศรีสุทธาราม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ถึงปีพุทธศักราช 2559 ปีพุทธศักราช 2559 ถึงปีพุทธศักราช 2562 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านหนองหัวลิงหนองขอน อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2562 ถึงปีพุทธศักราช 2566 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโคกเที่ยง อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพระลานชัย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนบ้านพลาญชัย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานของนายแสงทอง ฉันชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพลาญชัย มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 230 คน และมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม 20 คน องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ ดังนี้ พัฒนา วางแผน และตรวจสอบมาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ นำหลักสูตรไปใช้ พัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ทั้งยังประเมินผลการใช้หลักสูตร พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม และการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา ยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดให้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ บริหารการจัดกิจกรรมผู้เรียนที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ องค์ประกอบที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ กำหนดและนำนโยบาย แผนกลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย มาพัฒนาสถานศึกษาให้บรรลุตามแผนที่กำหนด สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร การเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ สร้างและพัฒนาความร่วมมือ จัดระบบการให้บริการอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อนำมาพัฒนาในทุกๆ ด้าน องค์ประกอบที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การดำเนินงานของโรงเรียนบ้านพลาญชัย ในประเด็น งานวัดและประเมินผล สถานศึกษาได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ทั้งยังอบรมการจัดทำหลักสูตร การทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ลงสู่การทำแผน และการจัดทำแผน และหน่วยการเรียนรู้ของครูผู้สอน มีการวิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัด ที่จะทำการวัดผลและประเมินผล ในการสอบเก็บคะแนน สอบวัดผลกลางภาค ปลายภาค การสอบการอ่านการเขียน และรวมถึงการสอบระดับชาติ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ คู่มือการประเมินการวัดและประเมินผล รวมไปถึงการประเมินคุณลักษณะและการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน ในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้มีการวัดและการประเมินที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การทำแบบทดสอบ การทำกิจกรรมแบบกลุ่ม การแสดงบทบาทสมมุติ การทดลองทางวิทยาศาสตร์ และการทำแบบประเมินด้านการฟัง พูด อ่าน และเขียน เป็นต้น สถานศึกษามีหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีคู่มือการวัดผลและประเมินผล มีกรอบในการวัดผลและประเมินผลของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางและสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบฝึกทักษะ ที่จะช่วยพัฒนาการเรียนรู้เฉพาะบุคคล สถานศึกษาได้นำผลการประเมินทั้งก่อนเรียน ระหว่างเรียน หลังเรียน ในการสอบปลายภาค กลางภาค การสอบการอ่านการเขียน และการทดสอบระดับชาติ ไปวิเคราะห์ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนโดยเน้นการปฏิบัติจริง พร้อมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการรายงานผลและเผยแพร่ให้กับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา เช่น โรงเรียนบ้านป่าเลา โรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ที่ 17 เป็นต้น และโรงเรียนที่สนใจ เช่น โรงเรียนชุมชนบ้านเชียงแก้ว เป็นต้น ทั้งยังประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ เพจเฟซบุ๊กของโรงเรียนอีกด้วย จากการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านพลาญชัย ได้รับรางวัลชนะเลิศสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ ด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ทั้งนี้ จากการปฏิบัติและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านพลาญชัย ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ ด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา 2566 ดิฉัน นางสาวศิวพร ดวงเฉลิม ขอขอบพระคุณกรรมการทุกท่าน และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ